สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณินมาถึงคิวดูดวงราศีสำหรับวันนี้คือราศีกรกฎ ดูภาพรวมราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตามศาสตร์ตะวันออกหรือโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดใน ห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหานะคะ ศาสตร์ตะวันตกคือผู้ที่เกิดใน ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนาะก็ลองเลือกดูกันนะคะ ดูทั้งตะวันออกตะวัน ตก เลือกดูได้ทั้งสองราศีก็ได้ถ้าคุณคาบเกี่ยว ในสองราศีเนาะเอาโอเค เราจะไปดูเรื่องของทุกอย่างเนาะเรื่องทุกอย่าง เรื่องของทุกอย่าง ภาพรวมทุกอย่างเนาะงานเงินความรักสุขภาพเนาะความรักก็จะดูให้คนมีคู่คนโสดคนคุยนะทุกสถานะ การเปิดไพ่แบบนี้คือเรียกว่าการเปิด Celtic cross หรือเปิดพื้นดวงในดูกรอบระยะเวลาตามที่เราต้องการอดีตปัจจุบันอนาคตนะในคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานอาจารย์เปิดคอร์สเรียนตรงนี้นะคะ การเปิดพื้นดวงแนะนำถ้าเอาดูแบบชัดเจนและแม่นยำจริงๆดูเจาะลึกแต่ละอย่างงานกับเงินดูด้วยกันได้ความรักดูต่างหาก สุขภาพดูต่างหากอีกหนึ่งหน้าไพ่ในลักษณะนี้จะแม่นยำมากกว่านะคะแต่อันนี้ก็คือเป็น ทำออก YouTube ก็ เปิดเป็นภาพรวมให้เนาะก็จะอ่านตามหน้าไพ่อ่ะมาดูค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะคะภาพรวมของชะตาในราราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเป็นแบบไหนอย่างไรให้ไพ่บอกหน่อยค่ะ The Tower อืมแล้วเราเรามาระวังคุณเดือนนี้คุณจะได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างที่ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังแล้วก็คาดหมายอ่าเป็นเรื่องเหตุปุบปับฉับพลันที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหมายในลักษณะนั้นแต่ The Tower โดยทั่วไปนะบางคนอาจจะมองว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดีแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเอ่อไพ่ The Tower จริงๆก็แค่เหนือความคาดหมายหรืออาจจะปุบปับฉับพลันในลักษณะนั้นซึ่งในคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ขึ้นพื้นฐานอาจารย์จะบอก keyword ความหมายไพ่ที่ชัดเจนไพ่บางตัวที่ดูเหมือนแบบเอ่อดูน่ากลัวแต่จริงๆไม่ได้กลัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะอ่ะโอเคค่ะ The Tower ราศีกรกฎ เจ็ดไม้ Seven of Wands หนึ่งถ้วยอืม Nine of Pentacles โอเค จากเดือนนี้ราศีกรกฎบอกเลยนะคะ คุณจะได้เจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ในลักษณะที่จะทำให้คุณมีการ work หรือการทำงานใหม่ในทุกเรื่อง ไม่ว่าความสัมพันธ์การงานการเงินความรัก ในลักษณะที่ไม่ได้เป็นในรูปแบบเดิม หมายความว่าจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่าง ที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเอ่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณเป็นไปในลักษณะที่ดีขึ้นนะคะ บอกเลยดีขึ้น อาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบเดิม คุณข้างค่อนข้างจะได้รับข่าวสารหรือรับบางสิ่งบางอย่างเข้ามา เพื่อ manage จัดการตัวตนคุณในรูปแบบใหม่ เป็นคนที่ดีกว่าเดิม เป็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิมในอนาคตนะ เดือนนี้นะคะ เดือนนี้จะมีการเป็นไปในลักษณะนั้น เป็นข่าวสารที่ดีค่ะ แต่ว่าเป็นเอ่อคุณอาจจะตั้งรับไม่ทัน เพราะทุกคนอยู่บนความเคยชิน เคยทำแบบปกติ routine นะคะ แต่สิ่งที่คุณจะเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้จะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นไปกว่าเดิมนะ อืม The World Four of Swords อย่ากลัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องกลัวหรอก แต่คุณก็เป็นคนที่อยู่ใน comfort zone หลาย ๆ อย่าง มันอาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณคุ้นชินนะคะ ค่อย ๆ เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวไป แล้วในอนาคตอาจารย์ว่าสิ่งที่คุณเจอในเดือนนี้ จะทำให้คุณเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นไปกว่าเดิมเนาะ หลาย ๆ เรื่องเลย อะ มาดูกันต่อค่ะ Strength Ace of Pentacles แปดดาบ Queen Swords อาจารย์เปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานนะคะ Basic Course จะให้ keyword ความหมายไพ่ ไพ่สิบดาบตอบเรื่องของความรักเป็นยังไง การเงินเป็นยังไง การงานเป็นยังไง ในคอร์สจะสอนอย่างละเอียดอย่างเช่น The Tower ไพ่ The Tower จริงๆไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะ ก็จะสอนคุณอย่างละเอียดว่าความหมาย The Tower เป็นแบบไหนอย่างไร ให้ keyword ไพ่ไปโดยที่คุณไม่ต้องท่องจำอะไรมากมายนะคะ เอาที่จำเป็นเท่านั้น และจะสอนการวางไพ่ในรูปแบบนี้คือการวาง Celtic Cross อดีตปัจจุบันอนาคต สามารถดูในกรอบระยะเวลาที่คุณต้องการได้อย่างชัดเจนนะคะ อืม ในคอร์สจะสอนในเรื่องตรงนี้เนาะ ถ้าใครสนใจอยากลงเรียนคอร์สนี้ คอร์สอ่านไพ่เรียน เอ่อ คอร์สเรียนอ่านไพ่พื้นฐาน เจ็ดแปดเจ็ด Miracle Course ซึ่งเป็นคอร์สที่เจ็ดหรือคลาสที่เจ็ดแล้วที่สอนมา ก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้นะ เราจะเรียนในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะ ปลายเดือนมิถุนายนนี้นะ อืม add ไลน์จองที่เรียนกันได้นะคะ ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเกิดใครมีพื้นฐานอยู่แล้วนะ อยากเรียนรู้อะไรไปมากกว่านี้ก็จะมี Advanced Course สำหรับในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ราคาคอร์สเท่ากันคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Advanced ก็จะสอนละเอียดลึกซึ้งมากกว่านี้ด้วยนะคะ สนุกค่ะ <laughs> อ่านไพ่เป็นแล้วเราดูดวงตัวเองนี่แหละนะ ต้องบอกตรงๆ สนุกดีนะ อาจารย์ก็ดู เอ่อ ความแนวโน้มความน่าจะเป็นสำหรับชีวิตอาจารย์ในทุกเดือน หรือทุกวันแม้แต่ทุกสัปดาห์ก็ดูนะ อืม อ่ะ โอเค เราก็มาดูกันสำหรับราศีกรกฎว้าว The Sun Magician ว้าว เป็นไพ่ที่ดีนะ ถามว่าชะตาของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างจะเจออะไรเยอะแยะมากมายที่เป็นไปในลักษณะที่คุณค่อนข้างช็อกหรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ในอดีตจากการที่คุณเคยทำแบบนี้คุณได้ผลแบบนี้ คุณจะมีการ เอ่อ ตรึกตรองเนาะ เหมือน complete บางสิ่งบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นไปในลักษณะที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น แต่แน่นอนความเป็นคุณหรือสิ่งที่เคยทำมามันเป็นตัวตนของเรา ก็ยังเปลี่ยนแปลงได้ไม่สุดแต่ต้อง เอ่อ ต้องเรียนรู้ต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอในเดือนนี้จะทำให้คุณได้ไปเจิดจรัสนะ เอ่อ ไปสู่ในทิศทางที่คุณอยากจะเป็นและอยากจะทำ อืม หกเหรียญว้าว จี เอ็ม พี เจ เจ วิว เป็นหน้าไพ่ที่ดีมากนะ อ่ะ มาดูกัน เรื่องของการงานก่อน ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ราศีกรกฎนะคะ ช่วงของต้นเดือนนะ หนึ่งถึงสาม นะ ต้องบอกเลยว่า หนึ่งถึงสาม นี่มิถุนายนนะ หนึ่งถึงสาม มิถุนาค่อนข้างที่จะตึงมือนิดนึง งานอาจจะไม่ได้เป็นไปได้ดั่งใจ อาจจะมีเรื่องของบริวาร เข้ามาทำให้คุณ เอ่อ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ต้องใช้ในเรื่องของพระคุณมากกว่าพระเดชในการควบคุมบริหารจัดการนะ สี่ถึงเจ็ด จนถึง สี่ถึงเจ็ด จะเป็นไปในลักษณะเรื่อยๆ คุณจะมองว่างานที่คุณ work หรือทำอยู่ในปัจจุบันนี้ อยู่ในลักษณะที่เออ manage จัดการและขึ้นไปในทิศทางที่ได้ดี แปดถึงสิบ งานก็ยังอยู่ในกรอบในลักษณะที่เป็นไปแบบเรื่อยๆ ไม่มีอะไรที่เคลื่อนไหวไปมากกว่านี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่ค่อยโอเคกับเรื่องของการงานสำหรับ แปดถึงสิบ แต่ทำอะไรได้มากไหม ก็ทำไม่ได้ ได้แต่ทำได้ก็คือการรอเวลานะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ มิถุนาเนาะ อาจจะต้องมีการทำงานหรือ work การทำงานที่สู้และลุยพอสมควร แต่ถามว่าหนักไหมก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น เพราะงานของคุณหลายๆตัวหรือหลายๆเรื่องที่เข้ามาในช่วงระยะเวลา หนึ่ง สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนี่ย ไม่ได้เป็นไปได้อย่างที่คิด คุณจำเป็นต้องลงมาลงมือมา take action เอาเองค่อนข้างเหนื่อยนะคะ The Tower สิบ ดาบ อืม เรื่องของการงานคุณอาจจะได้รับผิดชอบงานอะไรแบบปุบปับฉับพลัน หรือระมัดระวังเรื่องของ เอ่อ การงานที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ อืม The Tower สิบ ดาบ เรื่องปัญหาเรื่องเดิมๆของการงานของคุณที่เคยมีประเด็นในเมื่อก่อน แล้วมาระวังช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด จะกลับมาทำให้การงานคุณสะดุดได้นะคะ เรามาระวังนิดนึง หรือคุณวางแผนงานอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนาจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการเนาะ เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ แต่หลังจากนั้น สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนาไม่มีประเด็นอะไร การงานจะขยับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรือในยะหนึ่งนี่ สิบสามถึง เอ่อ สิบสามถึงสิบเจ็ด มิถุนาคุณรู้ว่าการทำอย่างนี้มันไม่ work กับคุณนะคะ เรื่องของงานคุณอาจจะมีวิธีการในการ manage จัดการงานใหม่ ทำให้ เอ่อ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนาการงานของคุณขยับขึ้นมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ อืม ถ้าใครรองานทางไกลนะคะ ต่างประเทศนะ ต่างอำเภอต่างประเทศทางไกลก็จะได้รับข่าวดีเข้ามาในทิศทางที่เหมือนงานนี้จะคอมพลีทหรือสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการนะ ในช่วงนี้ ว้าว แล้ว เรื่องของการงานสำหรับราศีกรกฎ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ข่าวดีมากเลยนะคะ การงานของคุณ เอ่อ ถามว่ามันไปได้เรื่อยๆไหม มันไปแบบเรื่อยๆ แต่เป็นไปในลักษณะที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ สิ่งที่คุณเวิร์กหรือคุณทำไปในช่วงที่ผ่านมาหรือปัจจุบันที่ผ่านมาแล้วมันออกดอกออกผลในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เนี่ย เป็นไปตามที่คุณต้องการเลย เอ่อ สมและคุณสมคุณค่ากับสิ่งที่คุณทำและรอคอยเนาะ บอกเลย และ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด บอกว่าเลิศนะจะได้ข่าวดีเรื่องของการงาน ใครรองานใหม่ รอติดต่อ เอ่อ การงานจากที่ใหม่ก็มีโอกาสที่จะ เอ่อ มีการ ติดต่อสื่อสารเรื่องของการงานเข้ามาในลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รองานใหม่ก็งานที่คุณรับผิดชอบในปัจจุบันคุณจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันเป็นไปในทิศทางที่มันมีความมั่นคง เอ่อ ทิศทางที่ดีกว่าปัจจุบันนี้นะ แต่จะมีประเด็นนิดนึงในช่วงของ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ในเรื่องของการงานของคุณอาจจะไม่ได้เป็นได้ดั่งใจคุณ คือมันดีมาตลอดนะ ตั้งแต่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบเจ็ด สิบวันนี้คือดี แต่ช่วงปลายเดือนมันอาจจะมีการ drop ลงนะ คุณอาจจะ fail บ้างเล็กน้อยในลักษณะนี้ก็ปล่อยวางนะคะ อาจจะไม่ได้อย่างที่คิดในลักษณะนี้นะ ก็ปล่อยวาง แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนาะสี่ดาบสองถ้วยเรื่องการงานของคุณนะ คุณหยุดแล้วก็คิดดูว่าอะไรแบบไหนอย่างไรให้ความยุติธรรมกับตัวคุณเอง คุณจะรู้ว่าการวิธีการแก้ไขการงานจะทำอย่างไรสำหรับในเดือนนี้แล้วเป็นไปในทิศทางจริงๆคุณถ้าคุณรับรู้ได้จริงๆ คุณจะรู้ว่าการงานในเดือนนี้ของคุณ เป็นไปในลักษณะที่เฮ้ยมันดีขึ้นนะ มันได้รับชื่อเสียงมากขึ้น มีคนกล่าวถึงมากยิ่งขึ้นเนาะโอเค มาดูเรื่องของการเงินนะคะ ราศีกรกฎตั้งแต่ต้นเดือน หนึ่งถึงสิบ บอกเลย หนึ่งถึงสาม นะคะ การเงินยังเป็นไปได้แบบเรื่อยๆ แต่เข้ามาเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เอ่อ ฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวก็เป็นไปในลักษณะที่ เอ่อ มีเข้ามาใช้เนาะ แต่อาจจะไม่ได้ใช้ตามใจอย่างคุณต้องการ มีพอเข้ามา ต้องบอกแบบนี้เนาะ สามถึงเจ็ด การเงินคุณเข้ามาดีเลยนะ อาจจะได้จับเงินเป็นก้อนพอสมควรนะอืม สำหรับธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์ แล้วหลังจากนั้นนะ แปดถึงสิบ การเงินของคุณอยู่ในลักษณะเรื่อยๆ ถามว่า เอ่อ ฝืดเคืองไหม ไม่ได้ฝืดเคือง แต่ แปดถึงสิบ จะอยู่ในลักษณะที่คุณจะอาจจะไม่ได้ใช้จ่าย ไอ้เรื่องหยุ่มหยิมมากเกินไป อาจจะไปใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งใหญ่ๆ ในลักษณะนี้ แต่มีให้ใช้จ่ายไหม มีนะคะ แต่คุณจะไม่ได้ใช้จ่ายแบบช้อปปิ้งตามอำเภอใจแค่นั้นเองเนาะ สิบเอ็ดถึงสิบสาม การเงินค่อนข้างฝืดนิดนึงนะ ต้องทำเยอะกว่าเดิมนะคะหรือในย่าหนึ่งคุณต้องสำหรับคนที่ทำงานกินเงินเดือนนะคะ ไม่มีรายได้พิเศษเข้ามา หมายความว่า สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนี่ยคุณจะต้องกินใช้อย่างจับจ่ายอย่างประหยัดเนาะ แล้วมาระวังช่วงของ สิ สี่ถึงสิบเจ็ด การเงินนะคะ อาจจะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านนะ การใช้จ่ายกับปุบปับฉับพลันเข้ามาค่อนข้างที่ที่จะใช้เงินพอสมควรนะคะ เรามาระวังนิดนึงเนาะ อืม ทำให้การเงินคุณประสบปัญหาสภาวะของการฝืดเคืองหรือขาดแคลนได้เลยนะคะ ในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะ แล้ว สิบแปดถึงยี่สิบ จะดีขึ้น คุณจะได้รับเงินเก่าๆ เงินรายได้เก่าๆ หรือคุณเคยลงทุนอะไรไว้ คุณจะได้รับผลตอบแทนตรงนั้นกลับคืนมาในลักษณะที่ฟื้นตัวจาก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ได้เนาะ และ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม การเงินของคุณก็เป็นไปในลักษณะที่ดีนะคะ เอ่อ มีกินมีใช้จับจ่ายใช้สอย เอ่อ ถ้าบางคนได้โชคลาภก็มีนะ หรือได้เงินจากการลงทุน หลักหมื่นนะ อย่างน้อยหลักหมื่นนะคะ อันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เนาะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะ ก็จะได้ข่าวดีเรื่องของการงาน หรือจะได้รับงาน ถ้าฟรีแลนซ์หรือธุรกิจส่วนตัว คุณก็จะได้เรื่องของโบนัสนะ ข้อแรก หรือได้ลูกค้าเข้ามาใน ในเรื่องของการงานในทิศทางที่ โอ้โห จับต้อง และได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบแปด ถึงสิ้นเดือนการเงินของคุณนะคะ ถามว่าคุณมีไหมจริงๆมีนะ แต่คุณกลัวไม่พอใจ เพราะว่ามีการ เอ่อ รายได้ไม่ได้เข้ามาตามเม็ดตามหน่วยของคุณ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจะอยู่นิ่งๆซะมากกว่า เพราะฉะนั้นการเงินสำหรับราศีกรกฎในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นไปแบบเรื่อยๆ เข้ามาในทิศทางที่คุณพึงพอใจ บางทีก็เข้ามาเป็นชุดๆๆนะ อ่า จากชื่อเสียงสิ่งที่คุณเคยทำไว้แล้ว แล้วก็จะส่งผลต่อการเงินในลักษณะนี้เป็นชุดๆ แบบว่า แบบเข้ามาเป็นก้อนน่ะ ในลักษณะนี้อยู่ ราศีกรกฎนะ อ่า มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ก็มีการติดต่อสื่อสารกันบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกของความรัก หรือความโรแมนติกกันสักเท่าไหร่ ก็เป็นไปในแบบ <coughs> เรื่อยๆ เนาะ พูดคุยสื่อสารกันนะคะ แต่ว่าเหมือนพูดคุยสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่จำเป็น เรื่องของงาน เรื่องที่ต้องต้อง work การกระทำขาดความโรแมนติกไปบ้าง ในช่วงของต้นเดือนนะ หนึ่งถึงสิบ แต่ถามว่า เอ่อ มีประเด็นให้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไร อาจจะมีช่วงของสภาวะแบบ เอ่อ ต่างคนต่างนิ่งกันไปบ้างเล็กน้อยใน แปดถึงสิบ นะคะ หลังจากนั้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม อาจจะมีการนิ่งกันไปเลย จากการที่ต่างคนต่างไปรับผิดชอบในสิ่งที่ เอ่อ ตัวเองต้อง ต้องทำหรือต้องการ หรือในย่านหนึ่งมีการงอนกันนะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่ามีการงอนกัน แล้วก็คือไม่แบบประมาณว่าฉันไม่ติดต่อ ฉันไม่สื่อสารแล้ว เธอไม่ติดต่อ ฉันก็ไม่ติดต่อนะ มีงอนกัน เอ่อ แล้วเมื่อระวังเรื่องความสัมพันธ์ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด อาจจะมีการปรับปรับฉับพลัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับปัญหาเรื่องเดิมๆ หรือในย่านหนึ่งอาจจะมีการยุติการสื่อสารไม่พูดคุยกันนะคะ เรามาระวังนะ เพราะฉะนั้นสิ่งช่วงระยะเวลาที่มันจะเริ่มมาคุก็คือ แปด นะ แปด จนถึง สิบสาม นะคะ สิบสี่ สิบเจ็ด จะมีประเด็น เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ก็อ่อนโยน นะ อ่อนโยน พูดคุยกันมากยิ่งขึ้น ดูแลเอาใจใส่มากยิ่งขึ้น จะช่วยกันช่วยในเรื่องของเอ่อปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นจะบรรเทาเบาบางลงได้นะ และหลังจากนั้น สิบแปดถึงยี่สิบ ก็จะกลับมาดีกัน มีความโรแมนติกนะคะ พูดคุยกัน take care ดูแลใจใส่กันนะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดมีการนิ่งหรือเงียบกันไปในยี่สิบ เอ่อ ใน สิบแปดถึงยี่สิบ คนมีคู่ก็จะกลับมาพูดคุยกันเนาะอืม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ก็เป็นไปในแบบเรื่อยๆ support ดูแลใจใส่กันพูดคุยกันนะคะ แต่ฝ่ายนั้นฝ่ายคนที่คุณดิวด้วยเขาอาจจะนิ่งๆใส่คุณบ้างแต่คุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เนาะ อืม ก็มีการนิ่งกันไปนะคะ แต่คุณไม่ได้ซีเรียสอะไรก็มองว่าอยู่ในความสัมพันธ์กันดี เขาอาจจะนิ่งใส่คุณอยู่นะสำหรับราศีกรกฎนะ คนที่คุณดิวด้วย และ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ จะมีประเด็นคุณจะไม่ติดต่อไม่สื่อสารคุณจะอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเอง ไม่พูดคุยอะไรกับเขาเลยนะ <laughs> จะมีการงอนกันอีกรอบในช่วงของ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิ้นเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่จริงๆ ถ้ามองในด้านดีในเรื่องความรักสัมพันธ์ เรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่เอาตัวเราเป็นที่ตั้งมากนะคะ เอาบอกงี้คู่คือความรักคือการแชร์กันและกัน เพราะฉะนั้นอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ จริงๆแล้วถ้าคุณจะรู้สึกได้ว่าการเราที่เรารักกัน อ่ะเราไม่จำเป็นต้องหวานกันตลอดเวลา มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอย่างหนึ่งเนาะ อืม นะ สำหรับคน อ่า ความสัมพันธ์คนโสดนะ บอกเลยต้นเดือนไม่มีอะไรเลย ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ มีความเบื่อๆอยากๆเรื่องของความสัมพันธ์ ถามว่าคุณจะไป action ในเรื่องความสัมพันธ์เลยไหม ไม่นะคะ คุณอาจจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การทำมาหากินพัฒนาตัวเองอย่างนั้นซะมากกว่า แต่ช่วงของต้นเดือน หนึ่งถึงสาม ถ้าใครบางคนมีคู่อยู่แล้ว หรือมีคนคุยอยู่แล้วนะ สมมุติมีคนคุยนะคะ เหมือนก็มีการห่างๆกันบ้าง แต่ถามว่าคุณจะทำอะไรหรือ work อะไรไปมากกว่านี้ไหม ก็ไม่นะคะ ก็มีการนิ่งกันไปจนถึง เอ่อ วันที่สิบ สิบสาม เลยนะ นิ่งกันไป สิบสาม เลยนะ ถ้ามีการ action บอกเลย เอ่อ สี่ถึงสิบสาม เนี่ย ยังมี action ประปรายกันบ้างนะคะ ถามมาต่อไปแต่อาจจะมีการเว้นระยะห่างของเรื่องของการตอบข้อความกันพอสมควร และในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยุติไม่ take action ใดๆทั้งสิ้น อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ นิ่งกันไปเลยในลักษณะนี้ เอ่อ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เนาะ แต่ในที่สุดความสัมพันธ์นะคะ ก็จะกลับมาดีกันในช่วงของ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนา เอ่อ ถ้าคนนะคะ คนคนนี้เป็นรักทางกายอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศ เขาก็จะมีการ action กลับมาสานความสัมพันธ์ มี take action ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ คุณอาจจะดีลกับคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่าก็ได้เนาะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด นะคะ สำหรับคนโสดนะ คนโสดอ่ะเมื่อกี้คนโสดนะคะ เอออาจารย์อ่านคนโสดแล้วลืมไปเนาะหนึ่งถึงสิบนะคุณก็อยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองแล้วก็สิบเอ็ดนะคะถึงยี่สิบสำหรับคนโสดเนาะเหมือนคุณจะไม่ใส่ใจเรื่องมีคู่เลยนะเออเรื่องมีคู่เลยนะบอกเลยตรงๆเนาะเหมือนว่าคุณยังไม่พร้อมกับการที่จะมีคู่หรือในระยะหนึ่งตอนนี้คุณกำลังพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่เจิดจรัสไปมากกว่าเดิมนะอันนี้คนโสดเมื่อกี้ไปอ่านเป็นคนคุยเนาะอ่าคนโสดก่อนเนาะอืมขออภัยอ่านเพลินไปหน่อยอ่าคนโสดสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะก็จะเป็นในลักษณะที่อยู่ห่างๆแบบห่วงๆถามว่าคุณอยากมีคู่ไหมมันก็ feel มีอยากแต่ feel อยากของคุณจะอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่อยากมากกว่าเพราะเจ็บไปเยอะนะในเรื่องความสัมพันธ์เอ่อ เหมือนคุณยังติดเรื่องของความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆไม่ได้อะตัดออกไม่ได้ในลักษณะนี้นะแต่อยู่ดีๆคนโสดนะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารจากคนเก่าๆในช่วงของ สิบแปดถึงยี่สิบ มาก็ได้เนาะอืม ถ้ามีการติดต่อสื่อสารจากคนเก่าๆมา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะคะเขาก็ยังนิ่งใส่คุณคุณก็ยังนิ่งใส่เขาแต่ก็โอเคนะก็รู้สึกดีที่เขามีการติดต่อมาเอ่อแต่คุณจริงๆแล้วคุณเหมือนก็ทำใจในระดับหนึ่งถ้ามีใครติดต่อกลับมาหรือคนเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยคุณก็สามารถจะให้เขาอยู่ในสถานะคำว่าเพื่อนได้เหมือนกันเพราะหลายอย่างที่ผ่านมาที่เขาเป็นกับคุณถามว่าคุณมีใจให้กับเอ่อคนเก่าอยู่ไหมมันก็มีนั่นแหละมันไม่ได้ตัดง่ายๆนะคะแต่คุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงเนาะคุณเป็นคนที่เชื่อว่าถ้ามีแล้วมันไม่ดีกว่าอยู่คนเดียวมันไม่ดีกว่าการเป็นโสดคุณก็ไม่มีนะคุณสามารถดูแลตัวเองได้เพราะฉะนั้นช่วงปลายเดือนคุณก็โอเคเขาจะอยู่เขาจะไปนะคุณจะโสดไม่โสดคุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรจนในที่สุดคุณจะอยู่กับตัวเองคุณเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองถามว่าในเดือนนี้คนโสด ที่เห็นนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับคนเก่าๆติดต่อสื่อสารมาซะมากกว่าคนใหม่ๆไม่เห็นนะคะแล้วแต่และตัวคุณก็ไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ด้วยในช่วงระยะเวลานี้เอ่อสี่ดาบเหมือนคุณอยากจะฮีลตัวเองก่อนน่ะแล้วก็เอาเวลาที่มีดูแลตัวเองมากกว่านี้ซะมากกว่านะคะสำหรับคนโสดเนาะ อ่าสำหรับคนคุยคนคุยนะคะ คนคุยช่วงต้นเดือนนะคะก็มีการคุยประปรายกันบ้างนะมีการส่งข้อความโต้ตอบไปกลับกันบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วจะมีช่วงห่างๆกันเริ่มตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่ สิบสามนะคะจะห่างๆกันจะติดต่อสื่อสารกันน้อยลงไปมากเลยแล้วช่วงของ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด จะมีประเด็นอาจจะเป็นคุณที่ยุติการติดต่อสื่อสารหรือการโทรหาหรือการ action ใดๆทั้งสิ้นแต่แน่นอนค่ะ เอ่อ คุณยังน่ารักอยู่สำหรับเขา เขาต้องกลับมาแน่นอนนะคะ ก็คือในช่วงของ เอ่อ สิบแปดถึงยี่สิบ เขาจะกลับมา action เพื่อดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์เช่นเดิมเนาะ เอ่อ ยังรู้สึกยังต้องการยัง I need you ยัง I want you อยู่นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เขาก็ยังมีการ action เข้ามาหาคุณบ้าง โดยอุปนิสัยของเขาคนนั้นในความสัมพันธ์ ซึ่งตัวคุณจะรู้ดีว่าเขาค่อนข้างจะนิ่งมีอีโก้อยู่ แต่เขาก็ยังมีการ action โต้ตอบข้อความกับคุณอยู่นะคะ เอ่อ ในช่วงของ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ก็มีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้น ตัวคุณอาจารย์มองว่าเป็นตัวคุณนะคะ ก็ถามว่าคุณมีใจเขาไหมก็มีใจนะ แต่คุณก็เริ่มกำลังเริ่ม save ตัวเองพอสมควรเพราะอะไร เพราะว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขานิ่งมาก เขาไม่เห็นอยากจะพัฒนาไปไกลสักเท่าไหร่ คุณหายไปเขาก็กลับมาดึงคุณกลับไป จนในที่สุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนาจะมีประเด็นกัน คุณจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ คุณจะไม่ติดต่อสื่อสารหรือ action ใดๆกับเขาใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะ อืม มีความเหงาแหละ แต่คุณก็อย่างว่าคล้ายๆคนโสดนะ ถ้ามีแล้วไม่ดีก็ไม่มีดีกว่านะ ใน feel แบบนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้หาความชัดเจนได้แล้วหรือยัง ยังนะคะ ก็ยังหาไม่ได้เนาะ เอ่อ แต่คุณรู้สึกว่าการแบบไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามความรักหรือไป เอ่อกระตือรือร้น อยากจะมีใครอยู่ในความสัมพันธ์มันก็ดีต่อตัวคุณเช่นกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้สำหรับคนมี เอ่อ คนคุย มีคนคุยนะ การที่คุณไม่วิ่งไล่ตามในความสัมพันธ์คุณดูมีเสน่ห์มากๆนะ บอกไว้เลยนะคะ สำหรับเดือนนี้ยังไม่เห็นความชัดเจนเนาะ โอเค เอ่อ เรื่องของสุขภาพเนาะ เรามาระวังเลยนะคะ ในคุณอาจจะทำงานหนักในช่วงของ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนาะ แล้วก็อาจจะได้แบบอยู่ดีๆก็ไม่สบายนะ ล้มหมอนนอนเสื่อได้เลยนะ บางคนอาจจะอุบัติเหตุได้ถึงขนาด เอ่อ ฟกช้ำดำเขียวได้เลยนะ อันนี้เคสสำหรับหนักหนักจริงๆนะ ต้องขอบอกงี้นะ อ่านตามไพ่นะ ไม่ได้ดวงแบบโดยที่จะตรงกับทุกคนนะ เคสหนักจริงๆก็อาจจะได้นอนโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นสะเดาะเคราะห์เนาะ ทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ เอ่อ อะไรอะ เจาะ เจาะเลือดนะ อะไรนะ บริจาคเลือด เออ ในลักษณะนี้นะคะ บริจาคโลงศพ ทำบุญบริจาคโลงศพ เจาะเลือด หรือไม่ก็ไป เอ่อ เจาะเลือดเนี่ยที่นี้คืออะไรอะ บริจาคโลหิต เออ ลืม <laughs> พูดติดอยู่นะ บริจาคโลหิตนะ หรือไม่ก็ เอ่อ ถ้าทำบุญของผ้าห่อศพอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพื่อแก้เคล็ด แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเนาะ จะผ่อนหนักให้เป็นเบา เพราะอาจารย์เห็นแล้วว่าวันที่ยี่สิบแปด เอ้ย วันที่สิบแปดถึงยี่สิบ สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ไปแก้เคล็ดจากหนักให้เป็นเบาได้เนาะ และหลังจากนั้นก็จะไม่มีประเด็นอะไรในเรื่องของสุขภาพเนาะ อ่ะ โอเค อืม สุขภาพไปแล้ว โชคลาภนะคะ โชคลาภที่จะเห็นเลยเนาะ เห็นในช่วงของ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ โชคลาภของคุณนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ โชคลาภของคุณ อ่า ถ้ามาจากอะไร หนึ่ง จะได้จากการงาน สอง ได้จากโชคลาภจริงๆ เนาะ เป็นจังหวะเวลาคุณอาจจะได้กำไรจากสินค้าที่คุณขายออกไปในลักษณะที่ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนั้นก็ได้นะคะ การงานเนาะ เออ มาจากชื่อเสียงสิ่งที่คุณกระทำลงไปเนาะ โชคลาภจะได้ช่วงนี้นะ โอเค ก็สุขภาพโชคลาภก็จบทั้งหมดนะคะ สำหรับราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้เนาะ อืม ก็ประชาสัมพันธ์ใจเปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐาน basic course ก็จะสอน keyword ความหมายไพ่แต่ละใบเป็นแบบไหนอย่างไรนะ โดยที่คุณจะสามารถเอา keyword ความหมายไพ่ตอบคำถามที่คุณต้องการคำตอบให้ได้นะคะ และการวางไพ่ในรูปแบบนี้สามารถเจาะลึกรายละเอียดได้หลาย ๆ เรื่องนะ ในคอร์สจะสอนรายละเอียดอีกที คุณจะดู หนึ่ง วัน สาม เดือน เจ็ด วัน สิบ ปี หนึ่ง ปีก็ได้นะคะ สิบ ปีก็ดูได้นะ แต่จริงๆการดูดวงแบบระยะยาวน่ะ เอ่อ มันก็ถามว่าความแม่นยำมันมีไหม มีนะคะ มีอยู่ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่การเดินทางไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นการดูดวงหรือการเช็คดวง ดูดวงไปแล้วได้อะไรก็คือดูเพื่อรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเพื่อแก้ไข เอ่อ เพื่อแก้ไขปัจจุบันเพื่ออนาคตที่เปลี่ยนแปลงนะ อันบอกแบบนี้ ถ้าดูเหตุการณ์ล่วงหน้าเรารู้สึกว่ามันไม่ work มันไม่ดีนะ ไม่ให้เราทุกข์นะคะ การดูดวงไม่ให้ทุกข์ แต่เพื่อให้เราเตรียมพร้อมเพื่อที่จะแก้ไข อาจารย์ดูดวงตัวเองเสมอนะคะ ดูทุกวันด้วยนะ ดูรายเดือนรายปีก็มีนะคะ ก็ดูแล้วก็จะดูว่าเออปีนี้มันเป็นแบบนี้อย่างนี้เรื่องความรักมันจะเป็นอย่างนี้เราควรจะวางใจแบบไหนแก้ไขอย่างไร เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาเนาะ ถ้าใครสนใจอยากลงเรียนคอร์สเรียนอ่านไพ่ basic course นะคะ ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท add ไลน์แล้วพิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้งจะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้น add ไลน์มาอีกทีนะคะ ได้พูดคุยหรือจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ได้เลยนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้ามีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้น add มาได้เลยบางทีแอดมินไม่ได้ตอบกลับคุณหรือตอบกลับล่าช้า สอบถามคิวโดยตรงคิวดูดวงโดยตรงกับอาจารย์ได้เลย หรือใครสนใจอยากดูดวงพื้นดวงแบบนี้นะคะ ก็เลือกได้ตั้งแต่ package ที่ สาม สี่ ห้า ในการโทรคุยทางไลน์ก็ได้ หรือรับผลการทำนายเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะ เปิดพื้นดวงครั้งหนึ่งอยู่ สี่ถึงห้าร้อย บาท ถ้าเลือก package ที่ ห้า คุณจะได้บุฟเฟ่ บุฟเฟ่พื้นดวงและบุฟเฟ่คำถามไม่จำกัดพื้นดวงและจำกัดคำถามสามารถเจาะ ลึก ให้รายละเอียด detail ต่างๆได้มากด้วยนะคะ โอเค แจ้งไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ